อิสราเอลประกาศยกระดับโจมตีทางอากาศใส่กาซาลดความเสี่ยงก่อนบุกภาคพื้น โฆษกของกองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือออกมาแถลงว่าจะยกระดับความรุนแรงในการถล่มฉนวนกาเพื่อลดความเสี่ยงและความเสียหายให้กับฝั่งตัวเองก่อนถึงเวลาบุกภาคพื้นดินเข้าไปในฉนวนกาซา พลเรือเอกแดเนียลบนฮาการีโฆษกของ IDF กล่าวว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพวกเราจะเพิ่มการโจมตีและลดความอันตรายให้เหลือน้อยที่สุด พวกเราจะโจมตีให้มากขึ้นดังนั้นผมขอเรียกร้องให้ประชาชนในกาซาซิตี้อพยพลงไปทางใต้เพื่อความปลอดภัย ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้กลุ่มฮามาสออกมาอ้างว่าได้เสนอกับอิสราเอลว่าจะปล่อยตัวประกันชาวอิสราเอล2คนแต่กลับถูกปฏิเสธแต่ต่อมาทางอิสราเอลออกมาปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงและย้ำว่าคำกล่าวอ้างดังกล่าวของฮามาสเป็นการหลอกลวง นายอาบูโอไบดาโฆษกของกลุ่มอันกัสซาม AL คอซอมซึ่งเป็นกองกำลังติดอาวุธของฮามาสระบุว่ากาตาร์ซึ่งเป็นตัวกลางในการเจรจาได้รับแจ้งจากกลุ่มฮามาสว่าจะมีการปล่อยตัวชาวอิสราเอลในวันศุกร์ซึ่งเป็นวันเดียวกับที่มีการปล่อยตัวชาวอเมริกัน2คนแต่กลับถูกรัฐบาลอิสราเอลปฏิเสธ ในเวลาต่อมานายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลยืนยันว่าคำกล่าวอ้างดังกล่าวเป็นเพียงการโฆษณาหลอกลวงของกลุ่มฮามาสพร้อมย้ำว่าอิสราเอลจะทำทุกวิถีทางเพื่อนำตัวประกันทั้งหมดที่ถูกกลุ่มฮามาสจับไปกลับมาอย่างปลอดภัย ด้านกาตาร์ซึ่งเป็นตัวกลางในการเจรจาเรื่องการปล่อยตัวประกันยังไม่ออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ ต่อมากลุ่มฮามาสได้ออกแถลงการเพิ่มเติมว่าพร้อมจะปล่อยตัวประกันอีก2คนในวันนี้โดยใช้วิธีการเดียวกันกับที่ปล่อยตัวชาวอเมริกัน2คนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ส่วนสถานการณ์บริเวณพรมแดนทางเหนือของอิสราเอลที่อยู่ติดกับเลบานอนการสู้รบระหว่างกับกลุ่มติดอาวุธฮิซบอลเลาะห์ก็กำลังทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น เมื่อวานนี้ฮิซบอลเลาะห์ได้ยิงจรวดข้ามพรมแดนเข้ามาโจมตีฐานที่มั่นของอิสราเอลในขณะที่อิสราเอลดำเนินการตอบโต้ด้วยการยิงจรวดและโดรนเข้าไปโจมตีเป้าหมายหลายแห่งแหล่งข่าวด้านความมั่นคงในเลบานอนบอกว่ามีนักรบฮิซบอลเลาะห์เสียชีวิต1คนในพื้นที่ของหมู่บ้านฮูลาซึ่งอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านมากาเลียดของอิสราเอลแต่ต่อมาทางฮิซบอลเลาะห์บอกว่ามีสมาชิกของตนเองเสียชีวิตเพิ่มอีก5คน ส่วนฝั่งอิสราเอลมีรายงานทหารได้รับบาดเจ็บสาหัส1รายหลังถูกโจมตีด้วยจรวดต่อต้านรถถังใกล้กับเมืองบารัมและอีก2คนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยในการสู้รบกับกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ ทั้งนี้นับตั้งแต่การสู้รบระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสเปิดฉากขึ้นเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมการสู้รบของอิสราเอลกับกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ในเลบานอนก็ทวีความรุนแรงขึ้นไปด้วย ทำให้ทั้งสองฝ่ายต้องประกาศอพยพประชาชนออกมาจากบ้านเรือนจนถึงตอนนี้อิสราเอลมีผู้เสียชีวิตจากการสู้รบแล้วอย่างน้อย7นายส่วนฝั่งฮิซบอลเลาะห์เสียชีวิต19คนและความรุนแรงที่เกิดขึ้นก็ยังทำให้พลเรือนและสื่อมวลชนเสียชีวิตอีกหลายคน ขณะเดียวกันมีรายงานว่าอิสราเอลได้โจมตีมัสยิดแห่งหนึ่งในค่ายผู้ลี้ภัยเจนินซึ่งตั้งอยู่ในเขตเวสต์แบงก์สร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับมัสยิดมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย1คนและบาดเจ็บอีก3คน แต่คาดว่าน่าจะมีมากกว่านี้ โดยกองทัพอิสราเอลอ้างว่าใต้มัสยิดดังกล่าวถูกใช้เป็นฐานที่มั่นของกลุ่มฮามาสและจีฮัดอิสลามปาเลสไตน์ในการโจมตีอิสราเอล นอกจากนี้ยังระบุว่าการโจมตีมัสยิดทำให้สมาชิกของฮามาสและจีฮีดอิสลามเสียชีวิตไปหลายคนโดยผู้เสียชีวิตเหล่านี้อิสราเอลระบุว่ากำลังจะก่อเหตุโจมตีอิสราเอลในอนาคตอันใกล้และมีส่วนเกี่ยวข้องกับการโจมตีหลายครั้งในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ทั้งนี้ค่ายผู้ลี้ภัยดังกล่าวตั้งอยู่ในเมืองเจนินทางตอนเหนือของฉนวนกาซามีชาวปาเลสไตน์อาศัยอยู่ประมาณ 14,000 คน การโจมตีมัสยิดในเขตเวสต์แบงก์เกิดขึ้นขณะที่อิสราเอลยังคงถล่มฉนวนกาตลอดทั้งคืนที่ผ่านมามีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 11 คนในเมืองข่านยูนิตทางตอนใต้ของกาซา ส่วนตัวเลขของผู้เสียชีวิตตอนนี้การสู้รบระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสทำให้มีผู้เสียชีวิตรวมแล้ว 5,874 คนในจำนวนนี้อยู่ในอิสราเอล 1,405 คน กาซา 4,385 คน และเวสต์แบงก์ 84 คนส่วนผู้บาดเจ็บมีจำนวนเกือบ 20,000 คนในอิสราเอล 50,007 คน ฉนวนกาซา 13,500 คน และเวสต์แบงก์ 1,400 คน